สวนเยเนียงเกษตรอินทรีย์นะครับ จากมนุษย์เงินเดือนนะครับ ก็ลาออกมานะครับ แล้วก็มาทำเกษตรโดยการปลูกผัก ซึ่งก็ต่อยอดไปในเรื่องของการทำดิน หัวใจในการทำดินก็คือวัตถุดิบที่เราใช้ จะต้องเข้าใจวัตถุดิบที่เราใช้ ว่าองค์ประกอบมันมีอะไรบ้าง การผลิตดินที่ดีก็คือต้องผ่านกระบวนการหมักให้มันดีที่สุด
นี่นะลูกเพจสูตรนี้นะได้ทั้ง ไม้ดอกไม้ประดับผลไม้ ผักสวนครัวผักสลัดก็คือสูตรนี้ใช้ได้หมดเลย
กระสอบหนึ่งก็50 บาท 12 กิโล
12 กิโล50
แบบ12 กิโล50 การขายสูงสุดเดือนหนึ่งก็ ที่ผ่านมาก็ 20-25 ตัน เดือนเดียว
โอ้ นี่นะครับ เนี่ยขายเดือนละ10 ตัน ใครอยากมีอาชีพทำดินขายมันแล้วมาดูคลิปนี้ไปเดี๋ยวเราไปเจอกับพี่ยุทธก่อน พี่ยุทธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับพี่ยุทธนะฮะเดี๋ยววันนี้พี่ยุทธจะมาแนะนำในส่วนของการหมักดินยังไงให้มียอดขายกว่า10 ตัน การทำดินหมักเนี่ยมันยากไหม
ยากไหมถามว่ายากซะทีเดียวมันก็ไม่ยากครับมันขึ้นกับวิธีการที่เราทำ เพื่อให้ได้ดินที่มันออกมามีคุณภาพ แล้วก็ปลูกพืชได้โดยที่ ต้นพืชไม่แสดงอาการเหลืองหรือไม่โตอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องมีวิธีการทำก็ตอนนี้ก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก10
ขายดีไหมของพี่ยุทธ
ตัน
10 ตัน
10 ตันขึ้นไป
อันนี้ที่เราอยู่ที่บ้านพี่ยุทธเนี่ยคือไม่ใช่โรงงานไม่ใช่อะไรนะ คือเป็นครอบครัวที่เราทำกันอยู่ในบ้าน
ใช่ครับก็เป็น มันเป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆนะครับ
ธุรกิจครอบครัว ไม่ต้องรอช้าครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวให้พี่ยุทธอธิบายเลยว่าหัวใจหลักของการทำดินถุงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไร
คือการทำดินถุงเนี่ยมันจะมีอินทรีย์วัตถุมีองค์ประกอบหลายๆตัวนะที่เราต้องผสมมันก็ขึ้นกับแล้วแต่พื้นที่นะ
ครับ
ที่จะหาได้หรือหาไม่ได้นะครับแต่ว่าในพื้นที่ผมเนี่ยมันค่อนข้างจะหาง่าย ซึ่งในองค์ประกอบเนี่ยมันจะมีวัตถุดิบอยู่ประมาณสัก 4-5 ตัว
ครับมีอะไรบ้าง
นะครับ 4-5 ตัวหลักๆเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยคือ
แนะนำเลย
หน้าดินถ้าบ้านใครไม่มีเนี่ยอาจจะไปซื้อดินถุง ตามท้องตลาดมาก็ได้เพื่อมาแทนหน้าดินตัวที่2มันก็จะเป็นมูลสัตว์
มูลสัตว์
มูลสัตว์ในที่นี้เนี่ย มันจะเป็นมูลสัตว์อะไรก็ได้ที่มันแห้งนะครับจะเป็นหมูวัวไก่ม้าแพะช้าง
ครับ
ควายได้หมดตัวที่3เนี่ยมันก็จะเป็น แกบดิบ
แกบดิบ
แกบดิบเนี่ยก็คือถ้าในชนบทมันจะมีโรงสีชุมชนอาจจะมีหรือก็เป็นโรงสีใหญ่เนี่ยก็ได้ เราก็ไปหาซื้อมาอย่างนี้ครับตัวที่4ก็จะเป็นขุยมะพร้าว
ขุยมะพร้าว
หรือมะพร้าวสับ ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับตัวที่5ก็จะเป็นแกบเผา
ครับ
แกบเผาก็คือแกบดิบนี่แหละเอามาเผา นะฮะก็เป็นตัวองค์ประกอบตัวหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเวลาทำส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะต้องเข้าใจในเรื่องของ ตัวโครงสร้างของดิน
ครับ
ด้วยว่า ทำมาแล้วโครงสร้างดินออกมาเป็นยังไง หรือ ถ้าใครทำเนี่ยบางทีอาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของใบไม้แห้งอะไรก็ไปได้หรือบางที่อาจจะใส่ ใบก้ามปู ก็ได้บอกเลยนะครับว่าทุกตัวเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการหมักให้มีการย่อยสลายก่อน
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่า เอาทั้งหมดมาผสมแล้วกรอก
ไม่ได้
ถุงขายผมก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น
มาเดี๋ยวเรามาให้พี่ยุทธโชว์ดีกว่าว่าการหมักดินนะมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวก็จะมีเนาะเดี๋ยวจะลองทำเพราะปกติครับผมทำผมก็จะ
เนี่ยอุปกรณ์ลากมาเลยพี่
นี่เลย
ใช้เครื่องเลย
เครื่องตัวใหญ่ อันนี้ก็คือ ผสมให้เห็นว่าถ้าบ้านใครแบบพื้นที่เล็กเนี่ยครับไว้ทำใช้เริ่มต้นก็ใช้ก็ทำแบบนี้
นี่เริ่มต้นชุดเริ่มต้น ยังแบบไม่ลงทุน
นะครับอาจจะออกแรงนิดนึง
ได้เลยมาครับ
<laughs> แต่ถ้าทำเครื่องนี้มันสบายสบาย
แต่เครื่องก็คือไวแน่นอน
ตัวแรกเลยนะครับจะเห็นแกบดิบ
แกบ
แกบดิบเนี่ยผมจะใช้2ส่วน เห็นไหมครับ ผมจะใช้2ส่วน
ดิบ2ส่วน
คือเหตุผลที่ใช้2ส่วนเพื่อให้โครงสร้างของดินมันมีความโปร่งขึ้น นะครับมีความโปร่ง
คือแกบช่วยให้ดินโปร่ง
ใช่เพราะว่าแกบเนี่ยมันเป็น เม็ดข้าวเปลือกถูกไหมมันมีโพรงอากาศ
ครับ
เราก็ใส่เข้าไปเพื่อมันแทรกในเนื้อดินนะครับ
ใส่เลยครับ
อันนี้เราก็ใส่ไปเลย2ส่วน
ใส่เลยใส่เลย แกบ2ส่วน คือแกบทั่วไปเลยเนาะ
ใช่ครับแกบทั่วไปนะครับ
แกบทั่วไป
2ส่วน
ใส่เลย2ส่วน ต้องหมักมาก่อนไหมพี่ยุทธอันเนี้ย
ก็ จะหมักก่อนก็ได้หรือไม่หมักก็ได้แต่ถ้าเราทำตั้งแต่ต้นก็ไม่ต้องหมักครับเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวลงตัวที่2ก็จะเป็น
ไม่ต้องหมักใช้ได้เลย
มูลสัตว์
1ส่วน
1ส่วนมูลสัตว์1ส่วน
นี่นะครับ อันนี้คือ วัวนม
ตัวที่3ก็จะเป็นขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับ
แล้วก็ขุยมะพร้าวสับอันนี้จำเป็นไหมต้องเป็นสับโดยอย่างเดียวเลยไหมพ่อหรือว่าไม่สับได้ไหม
อันนี้ จะ ไม่สับก็ได้ แต่จริงๆที่ผมให้ใส่เนี่ยเพราะว่าขุยมะพร้าวคุณสมบัติของเขาก็คือมันจะดูดความชื้นไว้
ดูดความชื้นได้ดี
เพื่อรักษาความชื้นในดินแล้วก็อีกอย่างก็คือ ขุยมะพร้าว มันจะมีสารฝาดตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสารแทนนิน
แทนนินครับ
เป็นสารฝาด ซึ่งสารตัวนี้อันตรายกับรากพืช
ต้องเอาแทนนินออกก่อน
เพราะฉะนั้นให้ดีนะครับ เอาไปล้างน้ำก่อน อย่างน้อยก็ประมาณสัก5น้ำ6น้ำให้จากน้ำแรก2น้ำแรกมันจะเป็นสีแดงเลย
ครับ แดงนะ
แต่พอล้างไปเรื่อยน้ำจะเริ่มใสพอเริ่มใสก็ใช้ได้แล้ว นะครับ
ใส่ไปเลยครับ
อันนี้ก็1 ส่วนครับเทลงไป
นี่มาแล้วขุยมะพร้าวนะฮะ ไปคืออะไร
ครับ ต่อไปก็เป็น ตัวแกบเผา
แกบเผา
ถ้าแกบเผาเนี่ยจะเห็นผมใส่แค่ครึ่งส่วนผมจะไม่ใส่เยอะ
อ๋อแกบเผานี่คือใส่น้อยที่สุดเลย
เพราะแกบเผาเนี่ยคือคุณสมบัติเขาเป็นด่าง
ครับ
ถ้าใส่มากไปเดี๋ยวค่า pH ของดินมันจะเปลี่ยน
อืมโหดีเทลแบบละเอียดมาก
แล้วก็ถ้าใส่เยอะเกินไปบางที คือมันเป็นผงอ่ะ
ครับ
มันอาจจะทำให้ดินมันแน่นเกินไป เราก็ใส่แค่ครึ่งส่วน
ใส่เลยครับ ใส่เลย
เขาก็จะมีคือทั้งแกบดิบทั้งแกบดำมันจะมีธาตุซิลิก้าอยู่
สุดท้ายเป็น
สุดท้ายก็จะเป็นดิน
หน้าดิน นี่ดินธรรมดา
หน้าดิน ดินร่วนนี่แหละ แต่จริงๆจริงๆมันเป็นก้อนนะแต่ผมเอาเข้าเครื่อง
ใส่ได้เลยครับ ใส่ได้เลย
นะครับก็เทใส่เลย
ใส่เลย อันนี้ก็ครบแล้ว1ชุด
ก็จัดการคลุกเคล้าให้เข้ากัน
อันนี้ต้องหมักไว้นานไหมพี่ยุทธ
ก็ผสมเสร็จแล้วเนี่ยต้องหมักทิ้งไว้ ประมาณ1 เดือนขึ้นไป
หมักไว้1 เดือนนะฮะ
เดี๋ยวจะมีน้ำหมักจุลินทรีย์
ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์ด้วย
เพื่อจะเป็นตัว เร่งในการย่อย
อ๋อหมายถึงจุลินทรีย์ที่ใส่ไปเนี่ย ก็คือไปเร่งกระบวนการย่อยของดินนี่น้ำหมักมาแล้ว
มันจะมีน้ำหมักอยู่2ตัว ที่ผมใช้
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสง
ใช่
ที่ใส่ไข่ใส่น้ำ
ที่ทำมาจากไข่
อ๋อ
แล้วก็อีกตัวก็จะเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วย
หน่อกล้วย
ซึ่ง2ตัวเนี่ยประสิทธิภาพในการย่อยสลายเขาจะดีมาก
ก็คือใส่ไปในดินตรงนี้เลย
ใช่ครับ
ใช้เยอะไหมฮะตัวน้ำหมักเนี่ย
ก็หน่อกล้วย ประมาณ50 ซีซี
หน่อกล้วย50 ซีซี
50 ซีซี ก็ สังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสงด้วยนะฮะมี2ตัว
สังเคราะห์แสง100 ซีซี
สังเคราะห์แสงใส่เยอะหน่อย
สองตัวนี้มันจะเป็นตัวช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ
ครับ
ให้เขามีปฏิกิริยาการย่อยสลายได้เร็วขึ้น
คือต้องใส่เลยใช่ไหมพี่ยุทธต้องใส่
ต้องใส่ครับ คือการหมักดินเนี่ยมันต้องมีความชื้น
ครับ
นะครับต้องมีความชื้นเพื่อการย่อยสลายที่ดีอย่างน้อยก็ประมาณ
ครับ
60% ถึง 70% นะครับเดี๋ยวผมจะ ทดสอบให้ดูว่าการหมักดินแล้วความชื้นมันอยู่ระดับไหนถึงจะใช้ได้นะครับ
เอาละครับอันนี้ก็คือน้ำหมักนะฮะ
ราดไปสักพักหนึ่ง
ราดไปเลยชุ่มๆ
คือการตรวจสอบความชื้นว่ามันได้หรือไม่ได้เนี่ย
ครับ
เราขึ้นมาบีบ
เอามาบีบเลย
ถ้าบีบปั๊บ มันมีน้ำออกตามร่องนิ้วมือเนี่ยแสดงว่ามันแฉะเกินไป
อืม
แต่ถ้าเราคายปุ๊บเนี่ยแล้วมันแตก เนี่ย ความชื้นน้อยเกินไป
ต้องให้เป็นก้อนใช่ไหมฮะ
ถ้าเราบีบมาแล้วมันให้มันเป็นก้อนอย่างเงี้ย เป็นก้อนลักษณะเนี้ยยังพอได้อยู่อย่างเงี้ย
อันนี้ยังไม่ได้ ต้องเป็นก้อน
ต้องเป็นก้อน
ทีนี้เราก็ต้อง
เพราะเป็นความชื้น
บีบขี้อยู่นะ
เพราะบางทีถ้ามันแฉะเกินไปเนี่ย ดินมันจะเสียก่อน ความชื้นมันเยอะเกินไป
อ๋อ ความชื้นเยอะก็ไม่ดีต้องแบบกลางๆใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่แต่ถ้ามันแห้งเกินไปเนี่ยการย่อยสลายมันก็จะไม่สมบูรณ์เพราะว่า ถ้าแห้งปุ๊บจุลินทรีย์เขาไม่ทำงานเขาจะหยุดเลย
ก็ต้องคือต้องมีให้มีความชื้น
ใช่มันต้องมีความชื้นมันต้องมีความชื้นเข้าไป
แต่ไม่ให้เปียก
แต่ไม่ให้เปียกเกินไป
กลางๆอย่างที่เราอย่างนี้เราผสมแล้วฮะ หมักใช้เวลาหมักนานไหมพี่ยุทธ
ก็ เวลาก็คือ1 เดือนขึ้นไป1 เดือนขึ้นไปเพราะว่า มูลสัตว์อ่ะมันจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความร้อน
ครับ
ถ้าเราหมักแค่10 วัน 15 วันเนี่ย ความร้อนมันยังไม่หายเราไปปลูกพืชเนี่ย ต้นไม้จะเหลืองหมด ต้นไม้จะเหลืองหมดหรือตัวแกบที่เราใส่ไปเนี่ย
อืม ครับ
ธรรมชาติของแกบดิบเนี่ย เขาเวลาเขาย่อยสลายตัวเขาเนี่ยเขาจะไปดึงธาตุอาหารไนโตรเจน ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักของพืชที่ต้องใช้ ไปย่อยสลายตัวเขา
อืม ครับ
ถ้ามันย่อยไม่สมบูรณ์เนี่ยแทนที่พืชมันจะได้ในธาตุไนโตรเจนไม่ได้ปรากฏว่าแกบดิบเอาไปหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องหมักให้เขาเนี่ยย่อยสลายให้เต็มที่
ต้องให้ย่อยเลย
จากแกบสีเหลืองกลายเป็นสีน้ำตาลหรือสีดำให้ดำถึงจะได้
1 เดือน อ๋อต้องให้ดำไปเลย อืม
เขาถึงบอกว่าดินดำคือดินดี การทดสอบว่ามันได้หรือไม่ได้ก็คือเอามือเนี่ยซุกเข้าไป
ครับ
ลึกๆเนี้ย ถ้ายังมีความร้อนอยู่ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ถ้ามันเย็นแล้วเนี่ยโอเค เอามาใช้ได้
อืม
นะครับอันนี้คือการตรวจสอบเบื้องต้น
อย่างดินที่เราทำอย่างเงี้ยเราผสมเสร็จแล้วเราต้องแบบคุมต้องปิดอะไรไหมฮะ
ก็
ให้เรารักษาความชื้นอ่ะ
ผมก็จะใส่ถุงไว้เดี๋ยวอาจจะให้ดูนะครับที่ผมใส่ไว้ ก็คือเอาผ้าคลุมไว้ กันความชื้นมันออก
อืม คือเราต้อง เก็บในวัสดุที่ไม่ให้ความชื้นออก
ใช่แล้วก็สัก7
อืม
วัน 10 วันเราไปเปิดดูทีถ้ามันแห้ง เราก็เอาน้ำลดเพิ่ม อย่างเงี้ยเอาน้ำลดเพิ่มเพื่อรักษาความชื้นเขาไว้
อืมครับ
แต่ถ้าเราจะไปหาตลาดก็คือเราต้องดูตามพื้นที่ของเราเนี่ยว่า ในพื้นที่เราเนี่ยเขาใช้ดินปลูกอะไร
อืม
แล้วก็ พื้นที่เป็นยังไงบางทีชุมชนเมืองเนี่ยผมบอกเลยชุมชนเมืองเนี่ยจะขายง่ายเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีพื้นดิน
ครับ
บางบ้านเขาต้องการดินปลูกพืชอ่ะเขาก็จะหาซื้อตามท้องตลาดแล้วอันนั้นก็คือเป็นจุดแข็งตัวหนึ่งที่เราสามารถ ทำตลาดได้
นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นแบบการตลาดเบื้องต้นนะสำหรับ อันนี้เป็นคำแนะนำจากพี่ยุทธคือพี่ยุทธอ่ะก็คือก็เริ่มจากปลูกผักเองก่อน
ใช่ครับ
ปลูกผักกินเองแล้วก็เริ่ม มีลูกค้าถามว่าซื้อผักแต่ก็อยากได้ดินด้วย
ครับ
ก็เริ่มมาทำดินจนทุกวันนี้ก็คือยอดขายนะเดือนเป็น10 ตัน อันนี้คือระบบเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจครอบครัวนะไม่ได้มีลูกจ้างไม่ได้มีอะไรก็คือ อันนี้ผมมองว่ามันเป็นแบบว่า ไอเดียในการสร้างอาชีพแบบว่าเริ่มจากจุดเล็กๆคือเราไม่ได้ลงทุนสูง
ครับ
ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายแต่อันนี้เครื่องจักรเนี่ยอันนี้คือ พี่ยุทธเขาเข้าที่เข้าทางแล้วคือปริมาณในการ
ครับ
ขายเนี่ยปริมาณขายมันเยอะเลยต้องใช้เครื่องจักรมาช่วย
คือเริ่มต้นเดิมทีมันไม่ใช่ตัวนี้หรอก เป็นเหมือนเครื่องโม้ปูนอะ
เครื่องโม่เครื่องเล็ก
เล็กๆ เป็นโม้ปูนเล็กๆผสมได้ทีประมาณ50-60 โล อันนั้นคือเราผสมทำใช้ในสวน
ครับ
นะฮะถูกไหมฮะแต่พอมันเริ่ม มีขยาย เริ่มมีคนต้องการดินมากขึ้นก็เลยต้องมาใช้เครื่องตัวใหญ่เพื่อให้ปริมาณดินที่มันออกมาทันกับที่ลูกค้าต้องการอย่างเงี้ย
ต้องใช้เครื่อง นี่นะฮะ อันนี้ถือว่าเป็น หัวข้อที่น่าสนใจนะสำหรับคนที่อยากปลูกผักแต่ก็ยังต้องซื้อดินถุงอยู่อันนี้คือมันก็เป็นปัจจัย ที่ต้องควบคู่ไปกับผักดีดินก็ต้องดี
ใช่ครับ คือหัวใจในการปลูกพืชเนี่ย คือดินเป็นหลัก ถ้าคนปลูกดินนะ
ครับ
มันจะต่างกับปลูกน้ำ ฉะนั้นการปลูกใช้ดินเนี่ยก็คือหัวใจของหลักก็คือดินนี่แหละคือทำดินให้ดีเดี๋ยวพืชก็ออกมาดี ต้นโตสวยงามครับ
อันนี้ถ้ามีลูกเพจสนใจเดี๋ยวให้พี่ยุทธฝากหน่อยว่าถ้าลูกเพจสนใจอยากมาเรียนรู้หรือว่ามาซื้อผักมาซื้อดินต้องติดต่อทางไหนได้บ้าง
ก็ มาที่ อำเภอบ้านโป่งครับตำบลลาดขาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีก็สวนยายเนียงเกษตรอินทรีย์เข้าไปที่เพจสวนยายเนียงได้เลยครับ
ใครที่อยากมีอาชีพเสริมมาคุยกับพี่ยุทธ
ครับ
ให้พี่ยุทธให้คำแนะนำหรือว่า มาซื้อผักก็มาที่บ้านพี่ยุทธได้เลยหรืออยากได้ดินที่นี่มีพร้อมมีครบทุกอย่างพี่ยุทธจัดให้โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวนักเรียนเกษตรต้องขอตัวลาไปก่อนต้องขอบคุณพี่ยุทธมากเลย
ครับผม
ที่มาให้คำแนะนำดีๆกับเราสำหรับ EP หน้านะฮะจะพาไปดูเกษตรที่ไหนต้องคอยติดตาม แต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเตรียมทำดินก่อน